สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ สวัสดียามเช้าๆดึกๆเนาะ ในคลิปนี้แอดก็จะพาไปตามต่อตามติดกับตัวเลขแนวทางของเซียนๆที่ให้มากันเนาะ เมื่อคืนนี้ผู้ใดที่รอคอยอยู่ต้องขออภัยหลายๆเนาะ เมื่อคืนนี้ไปธุระเนาะ ไม่ได้ลงให้กลับมาก็เที่ยงคืน อ่า ห้าทุ่มเที่ยงคืนเนาะ <laughs> บ่ไหว ต้องขออภัยหลายๆเนาะ อ่า บางเซียนเพิ่นก็ให้มาเนาะ เมื่อคืนนี้หลายก็หลายเซียนอยู่ อ่ะ เช้ามานี้เพิ่นก็ให้มาอีกหลายเซียนหลายสำนักแอดก็เลยเอามารวบยอดให้เนาะ ในคลิปนี้ก็สิมีเน้นๆเนาะสำหรับแนวทางเด็ดๆดีๆที่เพิ่นให้มา ห้ามพลาดเนาะค่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอมักของผู้ใดชอบของผู้ใดจัดไปเนาะค่ะ มีเข้าหลายสำนักเข้าหลายเซียน ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณอ่า เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านเนาะค่ะที่เข้ามากดติดตามให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็เบิ่งแนวทางแล้วก็คอมเมนต์ดีๆอ่าให้ทางช่องของล็อคกิ๊กแล้วก็ให้เซียนๆเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ตลอดเสมอมาบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ในคลิปนี้เนาะแอดจะพามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของแต้วน้อยต่องวด เป็นจั่งใดกันแน่ค่ะ มีไผตามไผมานไผเฮงไผปังบ่สำหรับเลขแตกสามตัวตรงๆค่ะ ของแต้วน้อยแล้วก็สองตัวเข้าที่เก้าสองตรงๆเนาะ ตรงๆ แล้วก็ของป้าสระแก้วค่ะสามงวดติด ของป้าสระแก้วสามงวดติดอ่ะห้ามพลาดเนาะ มีของแต้วน้อย ป้าสระแก้วกับเขาตัวนิ่นตัวเจาะ แล้วก็จะมีของนับเงินค่ะ ของนับเงินก็เข้าสองงวดติดอ่าผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับ ที่ติดตามเพิ่นอยู่ ลืมไหลลื่นไปต่อแล้วเนาะ ของนับเงิน แล้วก็มีของคนยโสค่ะ ของคนยโสค่ะเข้าที่สี่แปดเป็นตัวกลับเนาะ เข้าหลายเซียนหลายสำนักอยู่อ่าในคลิปนี้ก็มีแนวทางนี่แหละของ แล้วก็ดาดาพารวยอ่าเลขเด่นยังบ่หลุดเนาะค่ะ เด่นยังมาอยู่ เด่นยังมาให้เห็นเนาะ แล้วก็จะมีของแนวทางของลุงส่งค่ะ แนวทางของลุงส่งต่องวดต่อเนื่อง ในคลิปนี้เนาะ แล้วก็ของอปอยเปตค่ะ ของอปอยเปตต้องขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับแนวทางหลุดไปอ่าเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางนะคะ ย้ำเตือนทุกครั้งเนาะ ย้ำเตือนทุกครั้ง ย้ำเตือนทุกคลิปเนาะ ถ้าต้องขอโทษขออภัยถ้าเลขบ่เข้าบ่ปัง แต่ในในคลิปนี้แนวทางนี้มันมานิ่งเฮงปังๆกันต่องวดค่ะ สองงวดติดสามงวดติดแตกสามตัว ต่องวดวันศุกร์ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะบ่เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเรามาเบิ่งแนวทาง ตัวเลขของแต้วน้อยกันก่อนเนาะสำหรับเมื่อคืนนี้เป็นจั่งใดกันแน่ค่ะ มาแต่ละทีฟ้ามืด มามืดไปเลย ฟ้ามืด <laughs> ฟ้ามืดอีหลีล่ะเพราะว่า มาแต่ละทีแตกสามตัวเนาะของแต้วน้อย ของแต้วน้อยเด่นก็เข้าเนาะเด่นเข้าสองกับ เข้าสองกับเก้าแล้วก็มาเข้าตัวเน้นตัวเจาะสำหรับเลขสองตัวแล้วก็สามตัวตัวแตกตรงๆเนาะค่ะแนวทางของแต้วน้อย อันประวัติเพิ่นถ้าสังเกตดีๆเลขเด่นเนาะเลขเด่นเดินดีตลอดหนึ่งในสามหนึ่งในสอง สองตัวมาตัว เดือนนี้ก็สิหลุดประมาณสามสามงวดเนาะสำหรับเลขเด่นงวดนี้มาเต็มๆตรงๆสำหรับทั้งเลขสองตัวและสามตัวโต๊ดเอ้ยสามตัวตรงๆยังสิมาสามตัวโต๊ดอยู่สามตัวตรงๆค่ะกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับตัวเลขแนวทางของแต้วน้อยที่ให้มานะมาเฮงปังดีใจด้วยค่ะสำหรับใครที่ตามผู้ใดที่จับตามองอยู่ที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับรักเดียวใจเดียวเป็นแฟนตัวยงเพิ่นเนาะอ่ะแคปหน้าจอเนาะค่ะไปต่อแนวทางวันศุกร์ของแต้วน้อยลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้เด่นที่หนึ่งเจ็ดแล้วก็สามค่ะสองตัวให้ที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดสามหนึ่งสามแล้วก็เจ็ดแปดค่ะเน้นให้เนาะคะงวดนี้เน้นให้สองหางงวดที่แล้วเน้นให้หมดเนาะเน้นให้ทั้งสี่หางงวดนี้เน้นให้สองหางเน้นที่หนึ่งเจ็ดกับเจ็ดสามแต่ถ้าผู้ใดสิตามหมดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเสียดายเนาะกันไว้ เลขสามตัวให้ที่หนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดแปดค่ะหนึ่งเจ็ดสามและหนึ่งเจ็ดแปดแนวทางของแต้วน้อยค่ะสำหรับลาวพัฒนาเลขสามตัวเนาะกับหน้าจอไผ่จะไปต่อกับแต้วน้อยสามตัวตรงๆนะคะมาต่อที่ของป้าสระแก้วค่ะ ป้าสระแก้วเอาเราสามงวดติดๆเนาะผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี ของเพิ่นรักเดียวใจเดียวแน่นอนหมานเฮงปังแท้สำหรับเมื่อคืนนี้ดีใจด้วยค่ะผู้ใดได้เนาะแนวทางของป้าสระแก้วมาที่นี่สองตัวเอ่อสามงวดสองงวดติดเนาะงวดนี้งวดที่สามเนาะค่ะเข้าตัวเน้นเข้าตัวจอสำหรับสี่แปดอาจจะออกเป็นตัวกลับเนาะดีคันบ่กลับก็สิตับแตกเนาะค่ะอ่ะบ่แม่นตัวกลับแล้วค่ะเข้าตรงๆ <laughs> โอ้ยแอดก็ได้ออกเป็นตัวตรงๆนะคะขออภัยหลายๆสี่แปดตรงๆเนาะค่ะสี่แปดตรงๆสำหรับเลขสองตัวอันแนวทางต่องวดค่ะแนวทางต่องวดของป้าสาแก้วสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้เด่นที่หกกับแปดค่ะเด่นที่หกกับแปดสองตัวให้ที่แปดสี่แปดหกหกเก้าเก้าศูนย์หกสองหกหนึ่งแล้วก็สี่เจ็ดค่ะเน้นที่แปดหกหกเก้าหกสองแล้วก็หกหนึ่งค่ะสำหรับตัวเน้นเลขสองตัวเนาะค่ะสี่หางสามตัวงวดนี้ให้สามหางค่ะแปดหกหนึ่งหกแปดหกเก้าหกสองค่ะแนวทางเลขสามตัวเนาะค่ะเน้นทั้งสามหางเนาะ แคปหน้าจอของป้าสระแก้วค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะที่ให้แนวทาง มาต่อเนื่องต่องวด ของคุณนับเงินพร้อมเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ให้มาเร็ว เพราะเมื่อคืนนี้แอดขออภัยหลายๆบ่ได้ลงให้เนาะ มาบ่ไหว มาต่อของนับเงินค่ะ ของนับเงินสองงวดติดแล้วค่ะ อ่างวดนี้อาจจะบ่แม่นตัวเน้นบ่แม่นตัวเจาะแต่ว่าก็มาเนาะตรงๆ แบบบ่ต้องกลับสำหรับเก้าสองแนวทางต่องวด ของเพิ่นเข้าแล้วสองงวดติดงวดที่แล้วเข้าหกสาม หกสามก็เป็นตัวจับคู่คือกันแต่ ก็เข้าตรงๆค่ะ เข้าตรงๆสำหรับหกสาม เลขเด่นมาทั้งสองงวดนี้ก็มา ตรงๆคือกัน ต่อแนวทางวันศุกร์ค่ะ ให้บ่หลายหาง ของนับเงิน มาแบบเบิ่งง่ายๆเนาะ ให้ง่ายๆสี่หางสี่คู่ เลขเด่นงวดนี้สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง ให้เด่นที่แปดค่ะ รองที่ห้า สองตัวให้ที่ห้าเก้า แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสอง เน้นที่ห้าเก้ากับแปดสองค่ะ แนวทางเลขสองตัวกับตัวเน้นสองหางเนาะค่ะ ของนับเงิน ไปต่อปังๆ ไม่รอช้าเนาะค่ะ แคปหน้าจอจ้า ต่อวันศุกร์วันที่ยี่สิบหกเนาะ มาต่อที่ของคนยโสค่ะ ของคนยโสกับมานกับเฮงกับปังค่ะ ข่าวตรงๆคือกันค่ะสำหรับสี่แปด สี่แปดเน้นๆตรงๆเนาะ ว่าเน้นทั้งหกหางเนาะ เฮงปัง ของคนยโสนี่ เด่นเพิ่นก็บ่ขาดสายเนาะ เด่นก็ไม่เคยขาดสายเด้อค่ะงวดนี้เข้าตรงๆค่ะสี่แปด อ่าแนวทางต่องวดค่ะวันศุกร์ สำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างผู้ใดจะตามต่อไปใหม่ เอาให้มาดเอาให้เฮงเอาให้ปังต่องวดค่ะสำหรับเลขเด่นเด่นที่ห้ากับหกค่ะ เด่นทั้งสองตัวเนาะห้ากับหก สองตัวให้ที่ห้าหกห้าศูนย์ห้าสาม หกเก้าหกเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดค่ะ เน้นที่ห้าหกห้าศูนย์ หกเก้าแล้วก็ เก้าเจ็ดค่ะ แนวทางตัวเน้นตัวเจาะเลขสี่ตัวเออเลขสองตัวสี่หางเนาะค่ะ เลขสี่ตัวให้ที่ห้าศูนย์หกเก้า ห้าหกเก้าเจ็ดค่ะ ห้าหกเก้าเจ็ดห้าศูนย์ หกเก้า คนยโสธรค่ะแคปหน้าจอ มาต่อที่ของดาดาพารวยค่ะอ่าดินยังมาให้เห็นอยู่เหมือนเดิมค่ะ ของดาดาพารวย เอฟ ซี สายเด่นสายวิ่งสายรูดรูดคือรอดแนวทางเลขเด่นของ ดาดาพารวยกะ เอาที่ตัวเด่นเนาะ มาตามตอนแนวทางค่ะ ต่องวดของวันศุกร์สายวิ่งรูดเด่นบนล่างวันนี้ของดาดาพารวยให้เด่นที่แปดกับเก้าค่ะ สองตัวให้ที่แปดเก้า เก้าแปด สองสาม สามสอง เน้นทั้งสี่หางนะคะ เลขสามตัวให้ที่สามแปดเก้า สี่ตัวให้ที่สองสามแปดเก้าค่ะ แนวทางต่องวดค่ะ ของดาดาพารวย มาต่อที่ของลุงทรงค่ะ ของลุงทรงเข้าตัวเด่นค่ะ เด่นที่เก้าเนาะ เด่นที่เก้า เลขจับคู่เฉียดไปแต้มเดียวเนาะค่ะ ให้สี่เก้า ให้สี่เก้าออกสี่แปดเนาะ ให้หนึ่งเก้าก็ออกเก้าสองค่ะ เฉียดทั้งบนทั้งล่างสำหรับตัวเลขแนวทางของลุงทรงหลุดไปอย่างละแต้มเกินไปอย่างละแต้มเนาะ แนวทางต่องวดค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่หกกับเจ็ดค่ะ สองตัวให้ที่สามหก สองหก อ่า หกสอง หกสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า แล้วก็ศูนย์ห้าค่ะ เน้นที่สามหก หกสอง เจ็ดเจ็ด แล้วก็เจ็ดเก้าค่ะสำหรับตัวเน้นเนาะ เลขสามตัวให้ที่หนึ่งสามหก หกเจ็ดเจ็ด หนึ่งหกสอง แล้วก็หกเจ็ดเก้าค่ะ แนวทางเลขสี่ตัวของลุงทรงค่ะ แนวทางเลขสามตัวค่ะ ผิดพอถือ มาต่อที่ของอปอยเปตค่ะ อปอยเปตเนาะ ต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆเนาะสำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้หลุดไปเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้เหมือนเดิมค่ะกับขอบคุณขอบคุณเช่นเดิมค่ะ ที่ให้แนวทางต่อเนื่องต่องวดให้มาลาวออกปุ๊บให้มาปั๊บเลยเนาะค่ะแนวทางต่องวดค่ะ งวดนี้ให้เด่นตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวสายวิ่งสายรูดเด่นที่สองค่ะ เด่นบนล่างเนาะ เด่นที่สอง สองตัวให้ที่สองแปด สองหนึ่ง ศูนย์สอง เน้นเน้นทั้งสามหางเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเลขสองตัว สองแปด สองหนึ่ง แล้วก็ศูนย์สองค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนเซียนทุกทุกท่านเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต่องวด ที่อยู่ด้วยกันคู่กันตลอดเนาะค่ะบ่ว่าเลขสิเข้าเลขสิหลุดก็ยังให้ต่อเนื่องต่องวดกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านเนาะค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อจะได้บ่พลาดคลิป ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยกับลาวพัฒนาวันศุกร์สองทุ่มครึ่งขอให้เฮงๆปังๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ